โอเค สวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Phoom พาเพลินกันอีกเช่นเคย แล้ววันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปลงในแซนเอเลสกัน โอเค ก็ตัดเข้ามากันนะครับ ก็นั่นล่าสุดเราเดี๋ยวเรามาทำการวางเซนต้ารอกันเลยด้วยกันนะ เรายังไม่รีบร้อนนะครับ ชิลไปทุกคน มันผ่านละมั้ง ไม่รู้อะทุกคน แต่ว่าอันนี้เรารอไอ้พวก toilet เข้าบ้านเราก่อน ยังไงก็อัปเกรดบ้านได้อยู่ละ หรือเพอเพอก็ไม่รู้อะดูก่อนสถานการณ์ ใช่ เราต้องดูจากสถานการณ์ เดี๋ยวมาวาง green laser ตัวแรก เอ้ย ตัวที่สองพูดผิดทุกคนจำสับสน ตัวที่สามตามด้วยตัวที่สี่ต่อเลย ถือว่าเป็นอะไรที่ไปได้สวย เอ้ย ไปได้สวยนะครับ อู้ ไอ police มันโดน green laser เราบิดนะ บ้านเรายังไม่แตกง่ายๆนะทุกคน เนี่ย โอเค ยังไม่มีตัวไหนเข้ามาใกล้บ้านเราได้นะทุกคน บ้านเราแข็งแกร่งมาก มาวางแซนต้าอีกตัว เราเหตุผลที่เราวางไว้แต่ละมุมนะครับ ถึงมันจะอัปเกรดยาก แต่เผื่อมันอาจจะมี toilet โดนเกียนนะครับ บุกเข้ามาโจมตีใส่แซนต้าเราได้ แล้วเราก็เริ่มวาง Clock Spider นะครับ เป็นกลวิธีนั่นเองนะ ตัวโกงนะ หาจันได้ เป็นตัวที่ต้องใช้ในการผ่านโหมดนี้นะครับ และเราณตอนนี้เรียกว่าปล่อย Clock Spider เคลียร์ไปนะ นี่วางไป วางไปสี่มุม เดี๋ยวมันจัดการให้เองอะทุกคน ใช่แล้วเป็นอะไรที่ดีมาก เป็นเรื่องที่ดีล่าสุดมันมี Clock Spider จัดการให้แล้ว
จะจะบอกว่า Clock Spider เนี่ย ก็ดีนะ
โกงด้วย
ใช่ แต่ว่าข้อดีที่สุดเลยคืออะไรป่ะ ราคาถูก
อืม
เออ ไม่ถึงร้อย gem อ่ะ ตอนเนี้ย ใครไม่มีรีบหาเลย มันมันเก่งอยู่
ในอนาคตราคาขึ้น
อือฮึ
บวกกับอีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้ Clock Spider อะช่วงตอนแรกอะมันไม่โดน nerf ใช่ไหมมันเก่งเพราะมันมีวง
อือฮึ
เอ โอ อี แบบรอบวงตั้งแต่เริ่ม
ใช่ อืม
แต่ล่าสุดก็โดน nerf
โดน nerf ไปแต่ไปเก่งช่วงอัพตัน
ใช่ อัปตันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม
แต่ช่วงแรกจะไม่มีวง เอ โอ อี แบบ
ใช่
รอบนะทุกคนเร็ว
ก็เนี่ยพอถ้าอัพตันเมื่อไหร่นี่โหดเลย
ชิลเลย
อืม
เนี่ยแล้วล่าสุด อืม ดูจากสถานการณ์ ไม่ต้องอัพบ้านนะ
ก็ด่านเนี้ย
อืม
พ่อคิดว่า ไอตัวเนี้ยคือตัวแบกเลย
อืม ถ้าไม่มีตัวอื่น คือตัวอื่นอะแค่เข้ามาเสริมช่วย
ใช่
อย่าลืมแซนต้าด้วยพอ
อืม
ถ้าเราไม่มีแซนต้า
ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันแน่นอน
เออจบ จบเลย แซนต้านี่ต้องมีนะ ทุก ทุกด่าน ยกเว้นด่านโหมด easy กับโหมด medium อันนี้ไม่ต้องมีก็ได้
อือฮึ
ส่วนเออ hard ก็ไม่ต้องมีเหมือนกัน หรืออาจจะมีเล็กๆน้อยๆพวกแบบพัมกิน
ก็ ถ้าใครอยากจะผ่านแบบง่ายเลยอ่ะ ก็ควรจะต้องหาเอาไว้อะซานต้า
อือฮึแต่บอกเลยนะมัน
ไม่ต้องไปเสียเวลาซื้อตัวอื่นเลย
อืม
มุ่งซานต้าอย่างเดียวเลย
พ่อพ่อคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่แบบจะมีคนผ่านด่านนี้โดยไม่เสียเสียเลือดฐานเลยโดยเล่นคนเดียวเนี่ย
อืม ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ไม่ได้ลองอะเนาะ
อืมมันเป็นไปแทบไม่ได้อะสำหรับคนที่แบบอันนี้จะผ่านถ้าเล่นสองคนเออยังว่าว่าจะไม่เสียเลือดอะ
ก็ไม่แน่ ถ้าสองคนไม่เข้าขากันก็
ไม่แบบเข้าขาคุยกันโทรกันนะหรือไม่ก็เล่นด้วยกันเลยข้างๆกันเนี่ยแบบพูดพูดนะอันนั้นนะมีโอกาสที่จะแบบก็ไม่เสียเลือดอะ
อืม อือฮึ พ่อ อ่า พ่อคิดว่าด่านเนี้ยที่มันเล่นยากเพราะว่า
มันมาหลายทาง
เราต้องเราต้องอยู่ เราต้องใช้มุมมองไกลไง แล้วเราใช้โทรศัพท์เล่นอ่ะ มันมองยาก เราสังเกตตัว toilet แบบ
ไม่คือต้องเป็นคนที่เล่นชำนาญจริงเพราะภูมิอะภูมิมองมันจะประเมินมาให้เลยในสมองภูมิว่านี่นี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันคือตัวนั้นคือมันต้องเป็นคนที่เล่นชำนาญจริงอะพ่อซึ่งพ่อก็เพิ่งมาเล่นได้เออไม่ถึงปี
อันนี้ ถ้าเป็น คอมพิวเตอร์มันจะมองเห็นง่ายไง
อืมคอมพิวเตอร์มันจอใหญ่
เพราะจอมันใหญ่ ในมุมมองไกลๆแบบเนี้ย
แต่ดู ซึ่งมันต้องเป็นคนชำนาญจริงในโทรศัพท์อะซึ่งในล่าสุดนะครับที่เราดำเนินการไปเนี่ยก็ยังไม่มีมีแค่ cat toilet ที่มันหลุดมาไกลเนาะนอกนั้นก็หายห่วงบอกเลยนะด่านเนี้ยตัวอันตรายคือไอแอตโตมันจะมีแอตโตตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่มันวิ่งไวมากๆกับพ่อไอ้นั่นแหละตัวปัญหากับกิจแล้วก็
อืม
cat toilet แค่นี้แหละสามตัวเนี้ยนอกนั้นน่ะถ้าเรามีตัวเลือดตัวที่มัน damage แรงๆอย่างไอ golden เนี่ยชนะพ่อพูดจริงนะภูมิไปดูมาแล้วในโดมสตูดิโอเนี่ยไอ golden มันเก่งกว่า ultimate คอกอีก
มันเก่ง มันเก่งเลยแหละ
พ่อพูดจริงนะไอ golden มันมันตายเพราะ skibidi แล้ววิญญาณมันอะย้อนเวลาตัวมันเองก็กลับไปสิงใหม่เนี่ย โอ พี ไหมล่ะคือไม่มีวันตายว่าง่ายๆส่วนไอ ultimate คอกจะมีวันตายเพราะมันไม่เหมือน golden
อืม มันเก่งสำหรับในไอเนื้อเรื่องแบบนู้นใช่ไหมแต่ว่าในตัวเกมอ่ะ
เออแต่ใน
มันสู้ Ultimate ไม่ได้หรอก
ไม่มันสูสีกัน
อืม
ถ้าเล่นแบบเดี่ยวๆเลยนะแบบ auto skip ยาวเนี่ยไอ
อ่า ถ้า auto skip ยาวๆแบบแบบไม่หยุดเนี่ย พ่อให้ Golden
อืมภูมิก็ว่างั้นแต่ถ้า
เพราะตัวนั้นมันระยะยาว ระยะยาวแล้วมัน มันค่อยๆ มันใช้เงินเยอะกว่า
ก็นะ พูดจริงนะไอ ultimate เขาก็แต่หนูเห็นอะไอพวก partner กันอะ คิดว่าถ้าลองแบบเซตตังไว้เตรียมพร้อมแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม ถ้าเงินพออ่ะไอ้ยังไง ultimate มันก็ดีกว่าไง
อือฮึ
มัน damage มันต่างกันอะ
บวกกับไอ ultimate มัน cooldown เร็วกว่า แต่ damage มันเบากว่าไปสามหมื่นละมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ damage มันจะอยู่เจ็ดหมื่นห้า
อืม
แต่ยังไงมันก็ โอ พี อยู่ดีอะตรงที่วงมันตั้งเจ็ดสิบอะใช่ไหมล่ะ แต่ไอ golden บอกว่ากูเก่งกว่า
วงร้อย
<laughs> เป็นหนึ่ง
แต่ cooldown อันไหนมันเร็วกว่าล่ะ ultimate
ultimate ultimate cooldown ศูนย์จุดห้าพูดจริงนะ
อืม
ไอ golden อะ
มันมันศูนย์จุด
พูด
เจ็ดแปดเหรอ golden
ไม่ไอ golden มัน ไม่ไม่เอาตัวช่วยดิพ่อ ไม่เอาตัวช่วย
ก็ไม่ตัวอ๋อมันหนึ่งนี่มา
เออ <laughs> พ่อลืมและสับสนกับคอวูเมน
ลืมลืม ไปจำแต่เวลาใช้ไอตัวลด cooldown ไง
<laughs> อืม ก็นะ แถมไอ้ golden มันวางง่ายกว่าด้วยเนาะ ก็ไม่แปลกใจหรอกที่มันจะเป็น
ใช่
unit โคตรตึงโคตรเทพ แล้วเราก็ auto มา <laughs> หยุดประมาณ wave ไหนเนี่ยพ่อไม่ได้ทันสังเกต อืม
ไม่อะด่านเนี้ยไม่สามารถนะพ่อคิดว่าไม่สามารถแบบจะ auto ยาวๆได้แค่ช่วงแรก
ไม่ auto ช่วงไหน auto
ที่ให้วางตัวเงินได้เร็วขึ้นนิดนึง
เออ
นั่นแหละ แล้วนอกนั้นก็ใช้ skip มือเอา
ให้มันเคลียร์ไปทีละ wave จะแน่นอนกว่า
ใช่พอหรือว่ามั่นใจแล้วว่า จะเคลียร์ได้ก็ค่อยกด skip
อือฮึ
มันถึงจะผ่าน ก็เล่นยากอยู่แหละ
อะไรที่สุดติ่งกระดิ่งแมว แต่เห็นอะเรื่องไงดี โอ้ ภูมิคิดว่าถ้ามันมีอัปเดตมาใหม่อีกอะน่าจะมีไอพวกแอตโตตัวใหม่ ช่วงเนี้ยพ่อหนูบอกเลยนะ ตัวที่อัปเดตเข้ามาเนี่ย มันแอตโตล้วนแน่นอน ส่วนถ้าตัวที่จะมาช่วยเราเนี่ย มันจะเป็น toilet ล้วนพ่อ
อืม
ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นแอตโตแล้วตอนเนี้ยเพราะ toilet ร่วมมือกับเผ่าพันธุ์พันธมิตรเรียบร้อย ยกเว้นทีวีแมนนะ กับสปีกเกอร์ ที่ไม่รู้เหมือนกัน แต่คาเมล่าชัวร์ไอ้ green laser เนี่ย
อืม
อืม มันเป็นเผ่าพันธุ์กล้อง เพราะฉะนั้นร่วมมือ ร่วม ร่วมมือชัวร์
ก็เดี๋ยวก็คงไม่นานละมั้งเดี๋ยวไอ้ด่านนี้ก็ต้องก็คงถูกเอาออกใช่ไหมเพราะมันเป็นอีเวนต์ใช่ไหม
ใช่ และน่าจะเป็นหนึ่งในอีเวนท์ที่ยากที่สุดแล้ว ตั้งแต่ที่ใครหลาย ๆ คนเล่นมา เพราะช่วงแรกเนี่ยพ่อแทบจะไม่เห็นใครผ่านเลยใช่ไหมล่ะ
อืมก็หลายอ่ายูทูบ
จน เออ
หลายๆช่องก็บอกว่าทำมาทำไมให้ใครเล่น หลายๆช่อง ก็จะมีบางช่องที่เขาก็มีวิธีเล่นผ่านของเขา อืม
ใช่แบบใครที่เล่นผ่านแบบ auto skip ยาวๆ สิบเจ็ด นาทีได้สุดยอด
น่ะสุดยอด
อันนั้นคือแบบบอกว่าฟาร์มตังฟรีๆเลยอะใช่ไหมล่ะ
อืม
ใช้ด่านฟาร์มตังเลยอะ
เพราะมันเยอะกว่าอันอื่นไง
อืมแต่สำหรับพ่อบอกว่าไม่ต้องพ่อฟาร์มตังในด่านเองเลย <laughs> auto ยาวจบเลย
ใช่
ไอใช้ไอ golden
พอพอเล่นเอเลสก็ auto ยาวไปแบบจนมันตายแบบไม่ไหวอ่ะ ก็ได้แบบ ก็ได้เงินเยอะอยู่
อืมก็
รอบนึงรอบนึง
นะ ก็คิดคิดว่าถ้ามีอาชีพหรือว่าไอดีเจมาช่วยเนี่ยไปได้ไกลอีกแน่นอน คือชนะบอลร้อยสี่สิบ
ก็ พ่อว่าร้อยห้าสิบ up สบาย ร้อยห้าสิบได้อยู่แล้ว ถ้ามีสองตัวนั้นช่วย
แต่ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งอย่างเช่นชีฟคอมแมนก็อาจจะมาช่วยหน่อย
ก็
เพราะไอชีฟคอมแมนมันปล่อยตัวออกมาได้ไงประเด็นอะ
อือฮึ
กับดีเจทีวีที่ต้องมีตัวอื่นคอยอันนี้
แต่ส่วนใหญ่ก็เอามาแค่ช่วย buff เฉยๆ เพราะ damage มันมันสู้ไอ้
โกลเด้นไม่ได้
Golden ไม่ได้ Golden ก็คือตัวเป็น
แต่เออ
damage หลักไง
อืมแต่ไอชิปคอมแมนอะคือมันประเด็นคือมันเป็น unit ที่ spawn เร็วที่สุดนะพ่อตั้งแต่หนูดูมาแล้วมัน spawn มาประมาณ ไม่แน่ใจอะแต่ต่ำกว่ายี่สิบวิอะ
อือฮึ
สิบวิเนี่ยก็น่าจะถึงประมาณนั้น จากที่ภูมิคำนวณมาและล่าสุดเราก็มาสู่ wave ที่สามสิบเก้าเย่ โอ้ เป็นคำ
ก็เดี๋ยว ตัด ตัดไปใกล้ๆจบเลยไหม
อืมก็ได้ถ้างั้นเดี๋ยวตัดไปประมาณ wave สี่สิบอะไรนะ
สี่สิบกว่าๆเลยเดี๋ยวมา
อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันด้วยกันอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวไปตัดกันเลยทุกคนไปกัน โอเคก็ตัดมายัน wave สี่สิบเก้าแล้วนะทุกคนซึ่งในล่าสุดนี่ก็ชิลมากๆเลยใช่ไหมพ่อจนไม่ไม่ต้องอัปเกรดฐานอะ
ใช่ อือฮึ
บอกเลยนะ wave ห้าสิบถ้าถึงเหลือแค่บอสอะอัปเกรดฐานตันปุ๊บชนะเลย เคยมีคนลองแล้วอืม
ใช่ คือปล่อยให้บอสมันเข้าก็ไม่ไม่แพ้
เออใช่ บอสมันลดไปพันนึงเองอะซึ่ง ป้อมมันอัพตันมันเยอะกว่าพันอีกอะ โอ้อยากให้มันมีป้อมแบบนี้ในด่านปกติบ้างจัง <laughs> ชิลเลยอะปล่อยบอสดูเลย ก็เอาเป็นว่าเรารู้ด้วยกันนะว่า toilet แต่ละตัวคือช่วงนี้สามารถรู้ได้เลยว่า toilet ตัวนี้เข้าไปบ้านบึ้มเท่าไหร่เออเข้าไปกี่ฮิตเนาะก็รู้ได้ก็ไปดูกันได้ทุกคน เพราะมันมีแล้วแต่ของมันไง ซึ่งล่าสุดนะครับบอสปูก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนั่น หยุดเวลาไปเลย ต้องระวังกับดีเจด้วยเหมือนจะออกมา แล้วไม่ออกมาแล้วอ่ะอ๋อตายแล้ว
ก็อ่าสำหรับคลิปนี้ที่เอามาลงก็เพราะว่า เพิ่งกลับมาลองเล่นแล้ว ชนะเอาชนะได้ <laughs> ซึ่งซึ่งไม่ได้เล่นด่านนี้มานานมาก
ใช่
เข้าไปลองเล่นตอนตอนที่อัปเดตมาใหม่ๆ
ดู
แค่นั้นเอง
ดูบอสเลือดยี่สิบห้าล้าน กับอีกห้าสิบ เอามาทำไมเนี่ยห้าสิบใช่ไหมพ่อ เอามาทำไม เอามาเก๊กหล่อเหรอครับ เอามาเก๊กหล่อเหรอครับ คิดว่าผมมีตัวสปีกเกอร์แมนง่อยๆตีคุณเสียไปห้าสิบแล้วคุณเข้าบ้านผมเหรอ
อ่าแล้วแล้วก็เราก็ชนะ ก็จะได้หนึ่งพันนะ
เย่ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปของ Phoom พาเพลินก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ Phoom พาเพลินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนก็ บ๊ายบายทุกคน ไปเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะ ก็ วันนี้ Phoom พาเพลินก็ต้องไปละ บ๊ายบาย